ทั่วไป
อ่า
ครับตัวนี้จะเป็นอย่างดีครับ
ขาตั้ง เขาเรียกว่าไอ้แท่นรองใช่ไหมแท่นรอง ขาเอขาตั้ง
อ่าเขาเรียก อ่าเขาเรียกแป้นรองขาตั้งอ่าแป้นรองขาตั้ง
แป้นรองเนาะ เขาบอกว่าถ้ามันมันหักไอ้นี่หักไปมันก็จะยากกว่านี้เนาะ
ใช่ใช่
เออแต่นี่มันยังไม่หัก
ใช่
ทำให้หนาขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
ครับ เดี๋ยวผมจะพ่นเป็นเป็นดำเงาให้มันจะได้ดูสวย
เออ <laughs> แต่รู้ก็บอกห้ามปล่อยแห้งไอ้ตัวเนี้ยมันจะกิน
อืม ต้องหยอดน้ำมัน
ต้องหยอดน้ำมันบ่อยๆเนาะ
แต่อย่างจุดนี้ไหม
น้ำมันเครื่องก็ได้นะ
น้ำเครื่องนี่นะเห็นไหมมันสนิมขึ้นเนี่ย
เออเออเออใช่ใช่
ต้องต้องหยอดน้ำมัน
มันต่อตากฝนไงไม่ค่อยได้ใช้
ครับ ต้องหยอดน้ำมันอันนี้จะเป็นสีดำเงาครับมันจะดูสวยกว่า
อืม
ถ้ามาจากโรงงานจะเป็นดำเงานะไม่ใช่ดำด้านนะ
อืม
ที่มาจากโรงงานนะ มันจะช่วยกันสนิมด้วยแล้วก็มันจะดูสวยด้วย
อืม นะ อืม อืม
นี่ครับมันจะดูสวยขึ้น
เดี๋ยวต้องเอาเดี๋ยวต้องไล่ดูแล้วตอนไหนเนี่ยอย่างงี้นะสนิมเอ้แต่ในธรรมดาดูเนาะไอ้รถจอดตากฝนตากอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
สนิมขึ้นเนี่ยต้องคอยดู
รอแป๊บนึง
อ่า
เดี๋ยวก็แห้งแล้ว
อืมหลังจากทำ ไอ้เหล็กรองขาตั้งสึก ก็เริ่มดีขึ้นทาสีด้วยพ่นสี